หว่างแล้วเดี๋ยว นิวทำอะไร นิวทำอะไร ตอนนี้รถผมแต่งมาในราคาประมาณน่าจะแสนกว่าบาทนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่ขนอมกันแล้วนะครับผม ก็ วันนี้บิลกึพาเรามาทัวร์ที่แบบว่าเป็นป่ายางนะครับ ดูดิ ดูทุกคนเอ๊ะโคตรสวยโคตรสุด ก็มาด้วยกับ น้องโกนิวนะครับผมโกนิว แล้วก็ มีน้องดิมน้อยนะครับดิมน้อยปาวาน แล้วก็ MT แล้วก็น้องสนิมนะครับผม สุดไหม
มันใกล้ไป
ฮะ
แต่ก็พอได้เล่นอยู่ แต่มันใกล้นิดนึง
อ๋อมันใกล้ไปแล้วเดี๋ยวขับไปไหนอีก
ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกันถามพี่เกมพี่เกมจะไปไหนต่อ
ถ้าถ้ำเขาวังนี่ไกลไหม
ไม่ก็ไปตรงนี้แหละ
เขาว่างอยู่เพชรบุรีไหมฮะ
เราจะไปติด ไม่เราจะไปติดถ้ำกันไหมล่ะ
เออก็ได้
ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไกลไหม
ไม่ไกลเนี่ยก็ตรงไปนี่เอง
ตรงนี้ถึงเลยป่ะ
ไม่ตัวแต่ละคนไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
เอามันแคบใช่ไหม
ไม่รู้แหละ กูพกมีดมากูปาดกินก่อนแล้ว
เออ อ่ะสรุปว่าถ้าติดถ้ำมึงจะปาดใครกินก่อนนะ
กูมีระเบิดนะ
เอ้ยไข่มันไม่อร่อยหรอก
กูพกมากูดึงก่อนเลย
ไม่ตายหมู่นะถ้าตายอย่างนั้นตายหมู่นะ
เอ้าสนุกเหมือนกันไปเป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยว นะ นิวน่าจะไม่กินไม่ได้วะ
อันนี้เอาไปท
มันไม่มีเนื้อไม่มีหนัง
เออไม่มีเนื้อนะ
ำไม้แขวนเสื้อได้
เออ
เอ้ยได้ เลาะกระดูกเอาทำไม้แขวนเสื้อ
อ๋อทำไมแขวนเสื้อซักผ้า
ซักผ้าข้างในตาก
โหดโพด
ติดแอร์
โหดโพดว่ะ
ด้วย
โอ้ติดแอร์ด้วยโอ้โหแอร์อะไร
เขาหลังยุงกัด ซ้ายเมียเลย
เออตรงยิงยุงเยอะยิงเยอะยุงเยอะ
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายมึงรู้จักซ้ายจากขวา
กูมือขวาเลยกูก็งงเลยไปแล้ว
เหมือนไอ้นั่นอ่ะเหมือนเมียกูอ่ะ เฮ้ยเลี้ยวขวา นิทาเจ๊ไปนิทาเจ๊ไป พอแล้วพอแล้วขอบใจมาก
นี่นะฮะก็ตอนนี้รถผมแต่งมาในราคาประมาณน่าจะแสนกว่าบาทนะครับผมโอ้โห เรามาเริ่มจากอันแรกเลยพี่อันนี้ เท่าไหร่นะพี่
อันนี้หมวก 40,000ไอ้นี่อีกประมาณ
40,000
5-6 พันได้
โอ้ 5-6,000 เลยเหรอ
บลูทูธ
บลูทูธได้กี่คนครับ
ยกก็แพ้
อันนี้ได้มา
ยกก็แพ้
5 คนเองมั้งไม่เยอะไม่เยอะ
5 คน
ไอ้ 20อันนี้ตัวใหญ่ก็ 20
ถ้า โอ้ถ้าเป็นของเซน่าพี่
ใช่ก็คือเชื่อมได้หมดทุกแบรนด์ของเซน่า
อ๋อนี่ของเซน่า
แต่ถามว่ายี่ห้อดีสุดมันคาโดตอนนี้
อ๋อ
ดีกว่าคาโดดีกว่า
แล้วก็ราคากล้อง
ต้องงบ10,000 กว่าบาทต
10,000 กว่าบาท
อนนั้นไงตอนนี้ถูกแล้ว GoPro 6
ถ้าคิดเหมือนพี่ไม้สกลนครนะพี่กล้อง10,000แล้วก็อันนี้อีก 6,000 อันนี้อีก 40,000 40,000 โอ
40,000
บิน
้
ถ้าเราติดถ้ำ ผมมีไขควงพี่
เอาไว้ซ่อมรถ
เอาไว้ซ่อมรถในถ้ำ
เดี๋ยวจะเอารถเข้าถ้ำด้วย
เดี๋ยวมึงจะลดเข้าถ้ำด้วย
เบิร์นรอบตัดเบิร์นยาง
เฮ้ย จะติดอะ รถพังไม่เป็นไรแน่นอนมีไขควงใช่
มีที่ซ่อมปลอดภัยแล้วเป็นความคิดที่ดีปลอดภัย
ใช่ไม่เป็นไร
ไม่ที่เด็กติดถ้ำนี่เขาเอาจักรยานจอดหน้าถ้ำ
ไม่เขาเอาเข้าไปนั่นแหละ
เอาเข้าไป
ไปปั่นเป็นไฟฟ้าทำเป็นไฟฟ้าข้างใน
อ๋อ อ๋อมีหน้าถึงอยู่ได้นานขนาด
ใช่
อ๋
นั้น
ใช่ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้
ปะ
อ มึงนี่ดัดแปลงต้นฉบับหมดเลยเนี่ย
ป่านี่
เราทีมอะไรอ่ะ
ก็เราต้องเบิร์ดกล่องตัดไปทำไง
อ๋อทุกคนครับตอนนี้ผมเจอตะขาบนะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในรัฐฟลอริดาอยู่ในลุ่มน้ำแห่งอเมซอน
ได้ราคามันได้ราคามัน
รสชาติมันรู้สึกแบบว่ามันไม่ค่อยสะอาดแต่ว่าเราก็ต้องกินประทังชีวิต
ต้องบอกว่า ผมมาคนเดียว
ผม
แล้วใครถือกล้องให้มึงไง
ตอนนี้ผมมาคนเดียวและอีกอย่างหนึ่งตอนเฮ้ยผมเจอแล้วโอ้แม่สาวน้อยโอ้ว้าวแม่สาวน้อยคุณเห็นไหมครับคุณเห็นไหมชี้ไปคุณเห็นไหมชี้ไปอยู่นั่นแหละแต่ไม่เห็นอะไรเลยแต่ชี้ไปเห็นไหม
เฮียกูก็ส่องไงล่ะเลย
ชี้ไป
กูก็ส่องเลย
โอ้แม่สาวน้อยดูสิท้องเขาดิอ้วน
นั่น เจอแหล่งน้ำแล้วเจอแหล่งน้ำแหล่งน้ำแหล่งน้ำ
เจอแหล่งน้ำเจอแห ล่งน้ำ
แหล่งน้ำนี่มันกินยังไงครับ
นี่ เป็นที่
มันกินยังไงครับ
มันกินยังไงครับ
นี่เป็นที่ประทังชีวิตของเรา
ไปแล้วไปแล้ว
เราสามารถประทังชีวิตด้วยน้ำแต่พอดีว่าผมอิ่มแล้ว
อ๋ออิ่มแล้ว
เจ้าของสวนยางเขามีปืนลูกซองไม่ใช่เหรอ
ไม่นะฉันมายืนดูเฉยๆนะฉันมีหลักฐานว่าฉันยืนดูเฉยๆนะ อันนี้ก็จะเป็น ป่าลุ่มน้ำแห่งอเมซอนตอนนี้สมัยนี้เอ้ยตอนนี้ ภูมิภาคนี้ช่วงนี้จะเป็นหน้าแล้ง
เออ เออ
หน้าแล้งอยู่
เออ
สักพักฝนตก
นี่เราเจอหมีควายตอนนี้เราเจอหมีควาย ไขควงอยู่ไหน
ไหนอยู่ที่หมีควาย
ไขควง
ไอ้ควายอยู่ที่หมีควาย
เราต้องหาไขควงแทงมัน
ไก่ควงแทง กูต้องแทงมึงหรือเปล่า
ตอนนี้เราเจอหมีควายเฮ้ยจุกเฮ้ยจุกมึงก็แกล้งตายดีสัส
โอ้โหมึงไม่ดูพื้นเลยอ่ะมึงไม่ดูพื้นเลย โอ้ยลงจริงได้ลงจริงได้
แล้วจริงไอ้
ตอนนี้เรากำลังจะปาดเนื้อมันกิน
โอ้พากูมาเล่นอะไรเนี่ย
อิ่ม อิ่มอิ่มไอ้เหี้ย
พากูมาเล่นอะไรเนี่ย
อิ่มนะ กูบอกให้มึงกูอุตส่าห์ส่งสายตา นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ไอ้เหี้ยแม่งนั่งนู่น
อ่าอ่า
ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลดี ตอนนี้ก็อยู่ในป่าสวนอเมซอนอยู่ นะ มากันแล้วนะตอนนี้ก็ปลอดภัยดีนะ เรือดำน้ำก็ซื้อไปขับเล่นเฉยๆนะ
กูไม่เกี่ยว
ไปแล้ว
ก็ถึงสวนยางนี่แหละ เนี่ย
เอออ่ะมาพี่เกมขอสอบถามหน่อยว่า
ไม่เดี๋ยวว่า
ไออันนี้ 40,000
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน 40,000
อันนี้อีก 10,000แล้วก็ไอเซน่าอีก6
7,000
เป็น
รถนะ
70,000ไหม
อะไรนะ
ก็ประมาณนั้น
70,000
7 ถึง 8 หมื่น
อะไร แม่งอยู่ข้างๆมันไม่ได้อยู่นี่
อันนี้ก็เป็นของแต่งชิ้นหนึ่งของน้องสนิมนะครับผม
เดี๋ยว7,000 ถึง 80,000ยังไงวะ40,000บวก หมื่นก็ 50,000
เป็น 60,000
<laughs> ประมาณ60,000แล้วกัน
เริ่มงงแล้วอันนี้ก็ของโกนิวประมาณเท่าไหร่เนี่ยนิว อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
3,500พี่
3,500เจ็ดโดอันนี้ไงมีไม้นี่ด้วยนี่
ผม
ไม้อีก 2,000ป่ะ
เห็นแล้ว ไม
ไม่70 บาท
่70 บาท
ลาซาด้า
50 บาท
ไม่ลาซาด้า
ต้นและอันนี้อ่ะเท่าไหร่
26,800
26,800เจ็ดโด 26,000บวกอีก60,000 86,000
กล้องด้วยบอกกล้องด้วยบอกกล้องด้วย
บวกกล้องด้วย
90,000
90,000
สองอันนี้ได้90,000อันนี้อ่ะอันนี้เท่าไหร่
นี่ 3-4 พันเนี่ยแหละแล้วก็อันนี้ 2,800 3,000
3-4 พัน โหแต่แม่ง
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วมั้ง
มันโก้นะ
ประมาณนั้นแหละหมวก
โก้
ไม่ใช่หรอก
เท่าไหร่ 5,000
น่าจะประมาณ 5,000 4-5,000
5,000เหรอ 4-5,000 ก็
แล้วก็ มี อันนี้อะแดปเตอร์
อีก 2,000 อันนี้
2,000 แล้วก็กล้อง 14,000 มั้ง
กล้องอีก
แล้วก็อันนี้เคสนี่
14,000
2,000
แสนแสนแล้วแสนแล้ว
แล้วก็ ไมค์อีก
แสนแล้ว
1,800
แสนแล้ว
แสนกว่า
แสนอันนี้
แล้วก็ยังไม่พอน้ำลายที่ว่าเลอะแถวๆนี้ก็มูลค่าประมาณ10 ล้านได้ นี่นะฉันเจอยุงนะตอนนี้ฉันกำลัง
ฉันจะจิบกิน
โอ้
หยิบแล้วนะกินนะ
ต้องกินนะ
กินนะ
กินต้องกินนะ
ต้องกินนะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันติดเชื้อนะเว้ย ติดเชื้อนะเว้ย ไม่มันไปดูดเลือดที่แบบว่าคนที่เป็นโควิดมา
มึงลองคิดสภาพมันไม่ดูดเลือดมันไปดูดขี้อย่างเงี้ยแบบ แล้วอยู่ดีมันก็แบบมาแล้วก็ เรียบร้อย
เดี๋ยวมึงพูดไม่เห็นภาพเลย
เฮ้ยแต่มันชอบบินไปเกาะมั่วซั่วจริงใช่
ติดลิ้นด้วย
ทางชักโครกอะไรอย่างงี้ แม่งอุบาทจริงไอ้ห่านี่
เออนะมาต่ออันนี้ก็ 2,000 อันนี้ก็อีก ประมาณ 5,000 4,000 5,000
ก็ประมาณนั้น
ก็ประมาณแสนกว่าบาท
ส่วนรถคันนี้ไม่ต้องรีวิวมันหรอก
โอ้โห
โอ้ยแม่
เสียวอะไรนะเสียวหล่นนะเสียว
กูหมวกตก
หมวกแม่งไปยืม
เสียวหมวกนะ
เฮ้ยแต่ว่ารถคันนี้แรงกว่า MT มึงนะ
ก็แรงก็แรง
MT กระโปกมึงอะ
เอ้ยมันแรง
ได้ข่าวไปวิ่งที่สุพรรณมาเหรอครับเป็นไง
แรง
เจอรถกระโปกเข้าไป
แรงจัดนะ
นี่รถกระโปกในร้านที่สุดแล้วนั่นเนี่ย
ใช่เหรอ
เออลองจากโนบีนะ
โอ้ย
เจ้าของตายแล้วเจ้าของตายแล้ว ของมันตายไปแล้ว
จักรยานเนี่ย
หน้าอยู่อย่างนี้แล้วตอนเนี้ย
ดูดมาหรือเปล่า
ลดไป10 โล
ลงไป10 โล
เดี๋ยวไปเล้ากันจริงโนบีดูดมา
ทำคุยบอกอะไรนะทำคุยบอกเอ้พี่ป๊อกเอ้ยพี่ป๊อกส่งมาอะไรนู่นนี่ตัวเองแม่งหน้าตอบ
เอ อ ตอนเนี้ย
เออ
ไม่ใส่แว่นกบเกลื่อนด้วยตอนเนี้ย
ใส่แว่นให้มันดูแบบหน้าใหญ่
ให้ดู
อยากไปไหนต่อ
เด็กเนิร์ด
ข้ามเขาวัง
เท่าเขาวังเดี๋ยวไปเท่าเขาวังดีกว่า
ฝนตกเหรอ
เกิดเอ้ามันตกเหรออะไรอยู่ก็เห็นอยู่มันชื้นนี่
โอเคก็
แล้วแต่
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับผม ซึ่งเรามาจอดนี่แล้วก็ถ่ายรูปกันดูดิทุกคนดู วิวก่อนนะครับผมเมื่อกี้ถ่ายในตอนขับรถให้ดูแล้วนะครับผมดู โอ้โหมันเป็นสถานที่แบบว่าเข้ามาถ่ายรูปได้เลยนะครับ โอเค ก็ การมาเที่ยวครั้งนี้ก็ถือว่า ได้บรรยากาศมากๆแล้ว <laughs> เดี๋ยว นิวทำอะไร นิวทำอะไร
สภาพไง
โอ้
เอ๊ะลองขับดูลองขับดูโอเคเดี๋ยวน้องนิวไปขับน้องวาน โอ้มึงนั่งขับกันน่าจะแซงทุก
ไอ้แม่งตัวผอมจัดอ่ะ
ยิ่งเบาด้วยนะ
ยิ่งเบาด้วย โอเคผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ฮะถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
So you're still thinking of me, just like I know you should.